มีเงินมากและเจ้าชู้มากครับ เมื่อพบสาวงามเมืองใดก็จะสู่ขอมาเป็นเมียครับ แล้วพากลับไปเมืองจีน พอออกเรือเที่ยวใหม่ครับ พบสาวงามถูกใจใหม่ก็ขอแต่งงานแล้วเอาไปไว้เมืองจีนอีกครับ จนมีเมียนับไม่ถ้วนเลยครับ ครั้งหนึ่งเจ้ากงจีนมาพบนางนงประจันครับ สาวงามของเมืองละโว เกิดถูกใจได้สู่ขอแต่งงาน นางนงประจันมีคนรักอยู่แล้ว จึงไม่ปลงใจด้วย แต่พ่อเห็นแก่เงินจึงตกลง จะรับขันหมากจากเจ้ากงจีน เจ้ากงจีนก็จัดขบวนขันหมากวางฟอร์มใหญ่โต จัดเป็นขบวนเรือมาเป็นเจ้าสาวที่อยู่ในคลอง คลองนั้นจึงได้ชื่อคลองขันหมากครับ แต่คนรักของนางนงประจันเป็นผู้มีวิทยาคมสามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ครับ จึงได้แปลงร่างเป็นจระเข้ตัวใหญ่เข้าขวางขบวนเรือครับ พวกลูกเรือเห็นเข้าก็ตกใจครับหัน